สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Broke Being the Tarot Training Deck ค่ะ by Kort Dehring แล้วก็ Taryn Masterson ค่ะ ก็อันนี้เป็นไพ่ทารอตที่คงคอนเซปต์แบบว่าสำหรับคนที่ไม่มีตังค์หรือว่าไม่มีอะไรที่จะแบบซื้อหลาย ๆ อย่างมาทำการศึกษาเรียนรู้ในการฝึกทำนายดวงเนาะเพราะว่าด้านหลังกล่องอะค่ะเขาก็จะเขียนว่า for broke witches by broke witches สำหรับแม่มดที่ไม่มีตังค์ทำโดยเนี่ยสำหรับเนี้ยทำโดยแม่มดที่ไม่มีตังค์เช่นกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่เพราะว่าบางทีอะค่ะการศึกษาในการทำนายไพ่สำรับเดียวก็ไม่พอบางคนก็ซื้อหลายๆสำรับเพื่อที่จะทำความเข้าใจในการอ่านให้ได้อย่างละเอียดบางคนก็จำเป็นจะต้องไปซื้อแบบผ้าปูที่ดีอะไรที่ดีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบว่าสำรับเนี้ยเขาทำออกมาในเชิงแบบว่าสำรับเดียวจบละกันอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่ฝึกการอ่านไพ่ใหม่ๆเนาะลักษณะกล่องก็อย่างที่เห็นนะคะเขาจะทำออกมาในรูปแบบของ backpack เนาะก็คือกระเป๋าใบใหญ่ๆส้มๆไว้ไปเที่ยวรอบโลกนะคะพอเราเปิดกล่องมาเสร็จปุ๊บก็จะนี่ค่ะเป็นไพ่เป็นกระดาษที่ด้านหลังสามารถอ่านกลับหัวได้นะคะก็บางค่ะแต่ว่าเขาเคลือบเงาเนาะก็ทำให้มันลื่นแบบว่ามีความเงาๆลื่นๆสับง่ายแต่ว่าคือคอนเซ็ปต์ของเขาจะเหมือนกับว่าโอเคเขาวาดภาพหน้าไพ่เขียนคำชื่อไพ่ความหมายของอ่านหัวตรงแล้วก็ความหมายของการอ่านกลับหัวเนาะใช่เหมือนจะทำง่ายๆแต่ว่าสำหรับคนที่สะสมหน้าไพ่ทารอตเพื่อเป็นการสะสมงานอาร์ตชนิดหนึ่งตรงนี้เขาก็จะชอบมากเลยเนาะว่าจะได้ไพ่เหมือนกับเป็นงานอาร์ตอะค่ะเป็นงานแบบเชิงแบบลายเส้นแนวเขียนๆเนาะลินพยายามจะให้กล้องเนี่ยจับภาพได้อย่างชัดเจนนะแต่ตอนที่ลินยกไพ่ขึ้นก็น่าจะเห็นเนาะเห็นได้ชัดเรามาดูกันดีกว่าเนอะว่าแต่ละหน้าไพ่เนี่ยจะมีหน้าตายังไงบ้างนะอันดับแรกค่ะ The Fool ความหมายไพ่ของเขาก็ดีนะเพราะว่ามันก็จะมีการเขียนคำ keyword สั้นๆนะคะให้เราตีความหมายได้เนาะอย่างตรงนี้อ่านหัวบนจะเขียนใช้คำว่า innocent new beginning แล้วก็ leap of faith แต่ถ้าเกิดกลับหัวก็จะเป็นbeing naive procrastination แล้วก็ tracklessness นะ ถ้าใครมีความสามารถทางด้านเก่งภาษาอังกฤษแล้วเป็นคนที่สะสมลายเซ็นนะบอกเลยสำรับนี้น่าซื้อมากค่ะ ต่อมาก็ Magician อาจจะไม่ค่อยสวยสำหรับใครหลายๆคนเนาะแต่ว่าคือลินชอบอะมันดูเป็นศิลปะดี High Priestess Empress Emperor High Priest The Lovers The Chariot Justice ลินเป็นคนที่ศิลปะของหน้าไพ่เป็นสิ่งสำคัญนะ ถ้าไม่มินิมอลไปเลยก็คือต้องเยอะๆอะ แล้วลักษณะการสะสมไพ่ของลินอย่างที่ทุกๆคนเห็นในคลิปอะค่ะ ก็จะมีแนวที่แตกต่างกันอะไรเงี้ย คือลินไม่ได้ซื้อทุกสำรับเนาะ แต่ก็จะซื้อในชุดที่แบบว่า เอ้ย มันสวยและน่าจะเอามาทำรีวิวในช่องลินนะคะ The Hermit ลินจะไม่อ่านความหมายของไพ่แต่ละใบให้ฟังเนาะ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อ แล้วก็ ทำการอ่านแล้วก็กลับได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปลินจะยาวเกินไปนะคะ Wheel of Fortune Strange เหยียบหางแมว ต่อไปก็ Hanged Man ดูออกไหมเอ่ย ก็จะเป็นแบบว่าเฉพาะขาเนาะ เขาก็จะไม่มี ภาพหัวคนท่อนบนนะ ต่อไปก็ Death Temperance The Devil The Tower The Star The Moon The Sun Judgment The World อันนี้ cheat sheet เนอะก็คือวิธีการ วางตำแหน่งไพ่อะไรยังไงนะ อันนี้คือเขาก็วางแทรกมาเนอะระหว่างไพ่ Minor Arcana แล้วก็ Major Arcana เขาก็จะวิธีการสอนอ่านไพ่เนาะเดี๋ยวลินขออนุญาตบัง วิธีการอ่านไพ่แบบ3ใบเป็นยังไง แล้วก็วิธีการ ตีความหมายไพ่เป็นยังไงอย่างรวดเร็วเนาะ Ace of Cups หนึ่งถ้วย Two of Cups Three of Cups Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups Ten of Cups Page of Cups Knight of Cups Queen of Cups King of Cups Eight of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords Page of Swords Knight of Swords Queen of Swords King of Swords Eight of Swords Eight of Wands, sorry. Two of Wands Three of Wands, Four of Wands, Five of Wands, Six of Wands, Seven of Wands, Eight of Wands, Nine of Wands, Ten of Wands, Page of Wands, Knight of Wands, Queen of Wands, King of Wands, Eight of Coins, Two of Coins, Three of Coins, Four of Coins, Five of Coins, Six of Coins, Seven of Coins, Eight of Coins, Nine of Coins, Ten of Coins, Page of Coins, Knight of Coins, Queen of Coins แล้วก็ King of Coins ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับไพ่สำรับนี้ Broke Being Trending Tarot Deck ถูกใจกันไหมคะ ยังไงก็ถ้าเกิดมีความคิดเห็นยังไงสามารถกดคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ